สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะฮะ วันนี้เราทีมงาน Thai Market Toy นะครับ มีสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเครื่องบินบังคับวิทยุสอง Channel นะครับ อ่าเป็นมาพร้อมชุดอ่าพร้อมบินนะฮะ พร้อมรีโมท พร้อมอ่าชุดไฟนะครับ เป็นเครื่องบินสอง Channel ที่นะครับเหมาะกับมือใหม่นะฮะที่สนใจ อยากจะเล่นเครื่องบินนะครับ ในราคาประหยัดแล้วก็บินง่าย ๆนะครับนะครับ แนะนำครับสอง Channel รุ่นนี้ฮะใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นเครื่องบิน เอฟ เจ สิบห้า นะครับ อันนี้แกะกล่องกันใหม่ๆเลยนะครับ เป็นแบต LiPo ด้วยนะฮะ แบต LiPo เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ พร้อมอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านนะครับ แบบนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ตัวลำ เป็นโฟม อี พี โอ นะฮะ ซึ่ง มีอัตราความแข็งแรงสูงนะครับ และเหนียวนะฮะไม่มีแตกนะครับ อันนี้เราก็ต้องประกอบเองนะครับ ชุดปีกข้างบนแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็ประกอบก็จะมีกาวให้พร้อมนะฮะในตัวลำนะครับ เป็นเครื่องบินอ่า F นะฮะ ซึ่งราคาประหยัดนะครับ เหมาะกับอ่า ผู้เล่นมือใหม่นะครับ ที่ ก้าวสู่วงการเป็นนักบินนะฮะ แนะนำมารุ่นนี้ฮะ เจ สิบห้า นะครับ ตัวนี้ฮะ แบบนี้เลยครับ ก็นี่ชมกล่องนะฮะที่เราแกะกล่องกันมานะฮะ จะไปดูภายในก็จะมีนะครับ ชุดนี้จะมีล้อนะล้อสามล้อนะฮะ หนึ่งล้อหน้า แล้วก็มีล้ออีกสองอันที่ด้านตรงปีกนะครับ ตรงนี้เราต้องนะครับ ติดตั้งเองนะฮะมีจะมีกาวให้กาวแปะ rudder ด้านหลังนี่นะฮะ ก็ จะเป็นเลี้ยวดับมอเตอร์ด้านหลังนะฮะ สังเกตที่มอเตอร์สองฝั่งนี้นะครับ เป็นสอง channel นะฮะ การควบคุมก็คือการเลี้ยวดับมอเตอร์นะครับหนึ่งข้างนะฮะ นะครับ รุ่นนี้ก็ ผมแนะนำนะครับ รุ่นนี้นะฮะ ชุดไฟเราสามารถอัปเกรดนะครับ ไปใส่อ่า body รุ่นอื่นได้นะฮะ จะเป็น body เจ้าเวหานะครับสอง channel นะฮะ ที่ไว้ในแข่งขันในตามโรงเรียนนะฮะ รีโมทรุ่นรุ่นนี้ก็แนะนำครับใส่ได้เลยนะฮะ นะครับ พร้อมชุดแบบนี้ราคาไม่ไม่แพงนะครับ นะฮะวันนี้เราก็มาถ่ายทำที่นะ บ่อพลอยเมืองน่าอยู่นะครับ นะฮะก็ วันนี้เรามาทำรีวิวแค่นะครับ แกะกล่องนะฮะของใหม่รุ่นนี้นะฮะภายในนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมนะที่สนใจสินค้าของเรานะครับ ที่ไทยมาร์เก็ตทอย ดอท คอม นะครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงนะศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ นะครับ หรือจะมีข้อสงสัยต่างๆก็นะครับ ถามมาทางหน้าเว็บไซต์เราก็ได้นะครับ ที่เว็บบอร์ดเรานะฮะ อ่าแค่นี้ครับ สวัสดีครับ